และนี่คือ vivo y17s มือถือที่ให้ดีไซน์มาหรูหราเกินราคาแถมทำทุกอย่างได้ครบ ถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้จบไม่จบมาดูรีวิวกันค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นสวยๆ มาแบบนี้บอกเลยว่างบราคาน่ารักเข้าถึงง่ายมากๆ ซึ่งตัว vivo y17s เนี่ยจริงๆ เขามีวางขาย 2 สีนะคะ สีที่เก่งถืออยู่ชื่อว่าสี Glitter Purple ค่ะ ความดีคือมันแบบ หรูมากๆ คือแค่ทุกคนดูแค่นี้ยังรู้สึกเลยว่ามันหรู มันเป็นม่วงที่ไม่ใช่ม่วงพาสเทลเหมือนค่ายอื่นๆทั่วไป มันเป็นรุ่นที่ดู luxury มากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยจะออกมาเป็น matte matte เวลาจับรู้สึกเฮ้ยละมุนมือมากๆอ่ะ ถ้าลองมองดูใน detail ใกล้ๆ เวลาที่เราบิดไปบิดมา มันจะมี glitter แล้วก็เล่นกับแสงได้ดี ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกหนึ่ง step ของเจ้ารุ่นนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ นอกจากความสวยงามระยิบระยับจับละมุนมือแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เก่งชอบก็คือ มันไม่ติดรอยนิ้วมือเลย เพราะฉะนั้นดูแลง่ายมากๆ แล้วก็เรื่องของ feeling ในการจับถือคือดีค่ะ เครื่องรุ่นนี้หนาแค่ 8 มิลแล้วก็หนักแค่ 186 กรัมเท่านั้น ถ้าเทียบกับหน้าจอใหญ่ที่ให้มาแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 ถือว่าทำเรื่องของขนาดและน้ำหนักมาได้ดีเลยละค่ะ แต่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวรุ่นนี้สวยด้วยทนด้วยเพราะมาพร้อมกับค่ากันน้ำกันฝุ่น IP54 ให้ครบจบในตัวนะ แล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะมีการตัดขอบที่เป็นฐานกล้องมาให้ ขอบเนี่ยไม่ได้นูนขึ้นมาจากตัวเครื่องเลยนะคะ จะมีการตัดสีกรอบมากกว่าเสริมความเด่นให้กับกล้องหลังคู่แล้วก็รวมถึงไฟแฟลชด้วยค่ะ แต่ตรงนี้อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงว่าพอกล้องเนี่ยเขานูนออกมาจากตัวเครื่องเนาะ เวลาที่เราวางแบบแต่ถ้าจะเอากล้องลงแบบนี้อาจจะต้องมีการระมัดระวังนิดนึง หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือในกล่องอ่ะเขามีตัวเคสใส่แถมมาให้นะคะ สามารถใส่เคสได้เลย เพราะว่าเวลาที่เราใส่เคสอ่ะมันก็จะมีขอบที่นูนขึ้นมา protect ตัวกล้องตรงนี้ให้อัตโนมัติ นอกจากสีม่วง
Okay.
Glitter Purple แล้วนะคะ ก็ยังมีสีเขียวตัวนี้สวยมาก อันนี้คือเขียวเหนียวซับสุดๆ สีนี้ชื่อว่าสี Forest Green ค่ะ ตรงตามชื่อเลยก็คือสีแบบเขียวเหมือนต้นไม้เหมือนอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้ เก่งรู้สึกว่าสีเขียวอันเนี้ยมันเป็นเขียวที่มีความสุขุม มีความแบบ นุ่มมีความหรูในแบบของตัวเอง อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ มี 2 สีให้เลือกแบบนี้ในซีรีส์ของ Y17s ลองเลือกละกันว่าชอบรุ่นไหนแต่โดยรวมนะเก่งว่าไม่ว่าจะตัวไหนอ่ะมันดูหรูหราเกินราคาทั้งคู่เลยอ่ะด้วยวัสดุด้วยสีด้วยแบบ finishing ต่างๆ คุ้มแล้วตั้งแต่ดีไซน์คือคุ้มแล้วจ้ะดูเรื่องดีไซน์ไปแล้วคราวนี้มาดูที่การใช้งานค่ะ อย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือหน้าจอ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ 6.56 นิ้ว แล้วก็ขอบเนี่ยเป็นแบบ 2.5D ด้วยนะ curve ลงมาแบบนี้เลย ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยดูสวยขึ้นด้วยนะคะ รายละเอียดของหน้าจอตัวนี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอ LCD ที่ความละเอียด HD+ แต่ข้อดีก็คือจอรุ่นนี้ไปลองมาให้แล้ว ถือว่าสู้แสงตอนเที่ยงประเทศไทยได้ดีนะคะ ความสว่างสูงสุดเขาอยู่ที่ 140 nit ค่ะ ถ้าเกิดใครเป็นสาย entertain อยากดู YouTube อยากเข้า Netflix จัดได้ที่ความละเอียด HD เหมือนกันนะ แล้วก็ยังใช้งาน 2 หน้าจอได้ อย่างที่บอกพอเป็นหน้าจอใหญ่เนาะ กับอีกหนึ่งอย่างที่เก่งชอบคือ ในรุ่นนี้เขามีฟีเจอร์ให้เราเลือกโคลนแอปได้ อันนี้น่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ คนที่มีไลน์มากกว่า1 Account แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเกิดใครบอกว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้ซื้อมาใช้คนเดียว
อาจจะต้องเป็นเครื่องที่ใช้ที่ออฟฟิศใช้กันหลายคนผัดกะเช้าเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่
ตัวนี้เขายังมีฟีเจอร์ในการแยกโปรไฟล์ผู้ใช้งานได้ด้วย หมายความว่าถ้าเราเข้าโปรไฟล์ 1 ก็จะมี Contact List แบบนี้ พอเปลี่ยนไปที่โปรไฟล์ 2 Contact List หรือว่ารายชื่อเพื่อนก็จะเปลี่ยนไป แอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ก็อาจจะไม่เหมือนกันแบบนี้เป็นต้น อันนี้เก่งว่าสะดวกดีนะคะ ซื้อเครื่องเดียวจบ อีกข้อดีหนึ่งก็คือการใช้งานเรื่องการโทรรุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งาน 2 ซิม แล้วก็ยังเลือกใส่ micro SD card พร้อมกันไปได้ เพิ่มเติมหน่วยความจำจาก 128 GB ที่มีมาให้ในตัวเครื่องได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้การเก็บวิดีโอการเก็บรูปก็ทำได้เต็มที่เลยจ้า จากเท่าที่ลองไปเล่นเจ้า vivo y17s มาถือว่าทำทุกอย่างได้ดีไม่มีปัญหานะคะ การใช้งานทั่วไปลื่นไหลทำได้หมด ส่วนถ้าเกิดใครถามว่าเรื่องการเล่นเกมงบขนาดนี้มันแบบลื่นไหมไหวไหม ต้องบอกว่าไหว อันนี้เก่งไปลองเล่นมาให้แล้ว เกม casual ธรรมดาไม่ติดนะคะ โดยสเปคของรุ่นนี้ชิปให้มาเป็น Helio G85 ค่ะ RAM 6 GB แล้วก็มีเทคโนโลยี Extended RAM 3.0 ให้เราเติม RAM ขึ้นไปได้อีกเท่าตัวเป็น 12 กิก ราคานี้ได้ 12 กิก คุ้มสุดๆเลยนะคะ ซึ่งพอลองเอาไปเล่นเกมแบบจริงจัง ROV ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ เปิด frame rate สูงได้ตั้งค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างจะสุดเลยนะคะ แล้วเรื่องของการเล่นก็ทำได้ดี frame rate ไม่ได้ร่วงนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นสายแบบเกมจริงจังอยากเล่น Genshin กราฟิกต้องจัดเต็ม รุ่นนี้ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม ต้องบอกว่าเล่นได้เหมือนกัน ถ้าเกิดปรับกราฟิกหรือว่าปรับตั้งค่าทุกอย่างลงมาอยู่ที่ต่ำสุด เล่นไหว แต่อาจจะมีจังหวะหน่วงหรือว่ากระตุกบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้เราลองเปิดตัวช่วยของเขา เขาจะมีเกมเทอร์โบมาให้อยู่ที่ขอบจอด้านข้างเวลาเล่นเกม เวลาที่เราดึงเกมเทอร์โบออกมาแล้วเปิดโหมด boost มันจะทำให้ประสิทธิภาพตัวนี้ถูกดึงขึ้นมาได้อีกส่วนหนึ่งนะ ส่วนเรื่องของเสียงเองเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงเดี่ยวที่ด้านล่าง ถ้าเกิดว่าเวลาเล่นเกมอยากให้มันมีมิติมากขึ้น เสียงกระหึ่มมากขึ้น เราสามารถใช้หูฟังได้นะคะ ซึ่งแน่นอนนี่เขามีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาให้ใช้ด้วย หรือถ้าเกิดใครจะสะดวกเป็นบลูทูธอันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเสียงของลำโพงเดี่ยวของเขาก็คือดังมากอยู่แล้วละค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างค่ะ รุ่นนี้แม้จะงบไม่แพงแต่ว่ากล้องไม่แพ้ใครนะคะ มาพร้อมกับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลจัดเต็ม แล้วก็มีอีกกล้องหนึ่งเป็น bokeh 2 ล้านพิกเซลมาช่วยในการทำ portrait ด้วยนะ แน่นอนกล้องตัวหลัก 50 ล้านพิกเซลเนี่ยรองรับการถ่ายที่เต็มความละเอียดด้วยเผื่อใครอยากได้ไฟล์ภาพแบบคมคม detail เยอะๆ ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้เราเก็บภาพต่างๆ มาให้ด้วย ส่วนภาพจะเป็นยังไง มาตัดสินร่วมกันเลยค่ะ แต่จุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆแล้วอยู่ที่การถ่าย Portrait ค่ะ ถ่ายคนให้สวยนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่ Portrait Mode ธรรมดา แต่รุ่นนี้เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะ ตั้งแต่นี่ไปเลือกตรงนี้เลยค่ะ การตั้งค่าให้สามารถจัดกรอบการถ่ายภาพบุคคล อันนี้เวลาที่เราเปิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราส่องไปแล้วเจอว่าเป็นการถ่ายภาพคนอ่ะ เขาจะเลือกให้เลยว่าองค์ประกอบฉากตรงนี้มันดีหรือยัง ถ้าดีปุ๊บ ถ่ายให้ปั๊บ ง่ายแค่นั้นเลย เราไม่ต้องทำอะไรเยอะ กับอีกอย่างหนึ่งที่เก่งชอบก็คือโฟกัสตาอัตโนมัติ ตรงนี้เราสามารถเลือกเปิดได้ ทำให้โฟกัสตาซ้ายตาขวาหรืออัตโนมัติก็ได้ ข้อดีคือมันจะทำให้ภาพ portrait ของเราอ่ะไม่เบลอ แต่ความเต็มที่เนี่ยมันอยู่ในโหมดนี้ค่ะ เวลาที่เราเปิดถ่ายภาพคนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถเลือกปรับได้ครบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ สามารถเลือกปรับสไตล์ต่างๆได้ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีที่แตกต่างกัน แล้วก็ปรับความเข้มความอ่อนได้อีก ฟิลเตอร์ต่างๆ ตรงนี้เลือกได้ครบนะคะ แล้วที่เก่งชอบคือเอฟเฟกต์แสง มันทำให้เราอ่ะจัดแสงในการทำ bokeh ได้ดี แล้วมันจะทำให้เรามีลูกเล่นมากขึ้นเนี่ย อยากใช้ไฟสตูดิโอ อยากใช้ไฟแบบเป็นแสงสีรุ้งหรืออะไร เลือกได้ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีตัวช่วยในเรื่องของการปรับหน้าชัดหลังเบลอว่าเราอยากให้แบบมันชัดเบลอแบบไหน ปรับระดับตรงนี้ได้ และเลือกปรับได้ด้วยว่าอยากให้ดวงไฟข้างหลังอ่ะมันเป็นรูปหัวใจรูปผีเสื้อ มันมีความน่ารัก เมื่อบวกกับลูกเล่นทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้การถ่าย portrait ของเราอ่ะไม่เหมือนเดิม แล้วมันจะดูแตกต่างจากการถ่ายด้วยกล้องอื่น เพราะว่าลูกเล่นที่มันใส่มาให้อ่ะแน่นมากจริงๆ บอกเลยว่าใช้ไม่ครบหรอก แต่รับรองว่าถ้าเอาไปลองเล่นอ่ะจะมีฟิลเตอร์โปรด จะมีแบบมุมจัดแสงโปรดที่เราใช้บ่อยๆแน่นอน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราไปเลยก็ได้นะคะ อย่างที่บอกถ่ายคนคนต้องสวยนะคะ นอกจากที่เราจะสวยขนาดนี้แล้วยังจะสวยได้อีก เพราะว่าในนี้เขามีให้เลือกปรับ beauty ที่เขาให้เลือกปรับได้เยอะมาก เยอะแบบ หน้าเรียวขนาดไหน ตาโตขนาดไหน อยากได้รูปปากยังไง จมูกโด่งแค่ไหน บอกได้เลยว่าทำได้ครบจบ ไม่ต้องพึ่งหมอสัน ไม่ต้องพึ่งแอปเสริม จบได้หลังกล้องเลยทันที อันนี้ดีมากจริงๆค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นสายปาร์ตี้ชอบดูคอนเสิร์ตหรือว่าแบบต้องถ่ายที่แสงน้อยเยอะๆ รุ่นนี้ค่ะเขามีโหมดมาให้ โหมดกลางคืน โหมดกลางคืนของเขาเนี่ยนอกจากที่จะถ่ายโดยการแบบเพิ่มเวลาเก็บแสงเพื่อให้ได้ detail ที่เยอะขึ้นความสว่างที่มากขึ้นแล้วเนี่ยเขายังมีฟิลเตอร์สำหรับถ่ายโหมดกลางคืนโดยเฉพาะนะ จะมีสปอตไลท์หรือว่าจะแบบ เป็นแนวสีเขียวสีแดงเข้มอันนี้เป็นฟิลเตอร์ใช้ตอนกลางคืนได้ทั้งหมดเนี่ยลองเอาไปใช้ให้ดูแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ภาพมีลูกเล่นมากขึ้น และไม่ใช่แค่กล้องหลังเท่านั้นนะคะที่มีโหมดกลางคืนมาให้ แต่ว่ากล้องหน้าเองก็มีโหมดกลางคืนมาให้เหมือนกัน กับอีกข้อดีหนึ่งนะคะ แม้จะเป็นการถ่ายในที่แสงน้อย เขาก็ยังมีโหมด Beauty มาให้เราเลือกปรับจ้า สวยได้ครบทุกโหมดจริงๆ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นสาวกการถ่ายกล้องหน้าแบบชอบเซลฟี่เป็นหลัก รุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาที่ 8 ล้านพิกเซล แต่ก็แน่นอนนะคะ เรื่องของโหมดการถ่ายภาพจัดเต็ม กล้องหลังในโหมดถ่ายภาพคนทำอะไรได้ กล้องหน้ารุ่นนี้ทำได้แทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ จะต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือว่าโบเก้รูปน่ารักน่ารักอย่างแบบถ้าเป็นรูปผีเสื้อรูปหัวใจอาจจะทำไม่ได้ แต่บอกเลยอื่นๆ จัดเต็มจัดมาแน่นไม่แพ้กันจ้ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรองรับการถ่ายวิดีโอเท่ากันที่ Full HD 30 เฟรม ซึ่งข้อดีคือเราสามารถถ่ายไปแล้วก็เปิด Beauty ไปได้ หน้าสดก็สวยลงโซเชียลได้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครจะใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ ให้มันดู art ขึ้น ดูเป็นสไตล์มากขึ้นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใส่ลูกเล่นเข้าไปแล้วเนี่ย ความละเอียดของคลิปจะอยู่ที่ HD นะคะ มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของแบตค่ะ รุ่นนี้ถือว่าทำได้ครบนะคะ เพราะว่าให้แบตเตอรี่มาจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์นะ ถ้าถามว่าแบต 5,000 เนี่ยมันอยู่ได้นานขนาดไหน แบตเตอรี่ชาร์จจาก 100 ลงไปถึงแบตเตอรี่ 5% Screen on Time อยู่ที่ 7 ชั่วโมงนิดๆ ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำเรื่องของแบตเตอรี่ออกมาได้ดีเลยนะคะ กับเรื่องของการชาร์จ รุ่นนี้ให้ชาร์จไวมาที่ 15 วัตต์ค่ะ นั่นหมายความว่าเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 32% ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะและนี่แหละค่ะคือ vivo y17s นะคะ เป็นมือถือที่ดีไซน์แบบหรูหราเกินราคาเกินเรื่องมากจริงๆอะแล้วก็รุ่นนี้ยังรองรับการใช้งานทุกอย่างทำได้ครบหมดเลย จุดเด่นของเขาอยู่ที่การถ่ายภาพคนค่ะ กล้อง Portrait รุ่นนี้จัดเต็มมาให้ นอกจากนี้เรื่องของ battery life ก็สามารถอยู่ยาวได้ บางคนอยู่ได้จบวันแบบเล่นหนักๆ แต่ถ้าเกิดเล่นชิลๆ2วันเราว่าได้เนาะ กับอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบก็คือรุ่นนี้รองรับการใช้งาน 2 ซิมใส่ micro SD card ได้ แล้วก็มีโหมดในการแยกโปรไฟล์การใช้งานทำให้เราสามารถใช้งานมือถือเครื่องเดียวได้แบบเต็มที่สุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจไปหาซื้อกันได้แล้ว vivo y17s วางขายแล้ววันนี้ค่ะ นอกจากรีวิวของรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีรีวิวอื่นๆตามมาอีกเพียบ เพราะฉะนั้นกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้เก่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย